สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับหนุ่มน้อยสตอรี่ครับผม วันนี้งานเข้าแล้วครับ งานเข้าแล้ว ตกหลุมเป็นเหตุสังเกตได้ ซาเล้งซิ่งของเราครับ ตกหลุมเป็นเหตุสังเกตได้ครับผม เดี๋ยวจะหมุนล้อให้ดูนะครับ ตึ๊บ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  นี่ งานเข้าแล้วงานหยาบเลยครับนี่ ตกหลุมเป็นเหตุสังเกตได้ โอ้โห ดูครับทุกคน ตรงนี้ก็ร้าว ตรงนี้ก็ร้าว ข้างล่างนี่ก็ร้าวครับ ร้าวหมดทุกก้านครับผม ล้อแม็ก ร้าวหมดทุกก้าน โอ้โห สุดยอดเลย ตกหลุมเป็นเหตุสังเกตได้ ดีนะ มันบ่พาทิ่มแข้ว <laughs> ดูครับทุกคน ดูครับ มันโยกได้ด้วย อะไรมันจะขนาดนั้นครับ มันโยกได้ด้วยครับทุกคน ตัวนี้ก็ร้าวใกล้จะขาดแล้วครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ ร้าวทุกก้านเลย ตัวนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ ตัวนี้ลึกเลย ยาวมาถึงนี่ นี่ เห็นกันแบบชัดๆเลยครับ หรือว่ามันเป็นกับวัสดุมันไม่ดีป่ะ <laughs> แต่ว่าใช้จนลืมครับล้อแม็ก ลืมดู <laughs> ไม่ใช่ว่ามันทนจนลืมนะ ไอ้นี่ลืมดู นึกว่าจะขี่รถมีน้ำมันก็ขี่อย่างเดียว <laughs> โอ้โห สุดยอดเลย นะ มาดูข้างหน้าครับผม ส่วนล้อแม็กข้างหน้า ไม่เป็นไรนะ ยังไม่มีรอยอะไรเลย แสดงว่าข้างหน้านี่ทน ทนจริงๆ แต่ล้อหลังนี่ไม่ทน ล้อหลังไปแล้ว แบบนี้อยากถามเพื่อนๆว่า มันยังใช้ได้อยู่ไหม หรือว่าเราจะใช้ได้ใช้ไปก่อนไหม โอ้โห สุดยอด ใช้ได้ใช้ไปก่อนไหม ก็เอะใจอยู่ว่าทำไมรถมันส่ายๆ เวลาขับไปแล้วมันส่ายๆ ยังไงไม่รู้ ที่ไหนได้ ก้านมันแตก แตกก้านหนึ่งแล้วก็ร้าว หมดทั้งสี่ก้าน ห้าก้าน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ